สวัสดีค่ะ พบกับช่องเม่ค้าสายคมค่ะ วันนี้นะคะแม่ค้าจะมารีวิวมีดทรงอีเหน็บค่ะทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเจแปนนะคะล็อตนี้มีทั้งหมด4เล่มค่ะ มาดูเล่มแรกกันเลยนะคะ ใบกว้าง2นิ้วใบยาว9นิ้ว5หุนค่ะสันหนา6มิลน้ำหนัก400กรัมนะคะ ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเจแปนความคมนี่สุดยอดเลยค่ะ เล่มที่2นะคะใบกว้าง2นิ้วค่ะใบยาว10นิ้ว5หุนสันหนา7มิลนะคะน้ำหนักอยู่ที่500กรัมนะคะ เล่มที่3ค่ะใบกว้าง2นิ้ว1หุนใบยาว10นิ้ว1หุนสันหนา7มิลนะคะ น้ำหนักอยู่ที่500กรัมค่ะ เหล็กตลับลูกปืนผิวดิบ ว้าว เล่มสุดท้ายเล่มที่4ค่ะ ใบกว้าง2นิ้ว1หุนใบยาว11นิ้ว1หุนสันหนา7มิลน้ำหนัก500กรัมค่ะ เหมาะสำหรับเข้าป่าเลยนะคะ ใช้งานหนักฟันไม้ได้สบายเลยค่ะ เหล็กตลับลูกปืนเจแปนนานๆจะมีครั้งนะคะ ว้าว ล็อตนี้มีทั้งหมด4เล่มค่ะ เล่มละ850 บาท แถมฝัก PVC ส่งฟรีนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะติดต่อมาได้เลยค่ะที่ 062-950-7582 หรือแอดไลน์ได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เม่ค้าสายคมด้วยนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ